ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่บริเวณเอ้าด้านซ้ายมือของเราตรงนี้จะเป็นโซน Power Buy นะฮะก็จะเป็นขาย สินค้าเกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะของใช้ภายในบ้านสามารถมาตรงโซนนี้ได้เป็นโซน Power Buy นะครับก่อนที่ก่อนที่จะเข้าไปที่แบบโซนต้นไม้เนาะก็จะมีโซนนี้อยู่ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูโซนต้นไม้กันดีกว่า โซนต้นไม้โซนต้นไม้โอ้โห โอลิฟต้นโอลิฟ คือเราก็ เราก็ไม่มีบ้านแล้วเอาไปปลูกต้นโอลิฟขนาดนี้เนาะ โอ้โห อ๋อด้านซ้ายนั่นของกินนี่ตรงนี้เป็นต้นไม้ อ๋อต้นไม้อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะในช่วงงานนี้ โหพื้นที่เขาเยอะมากเลยอะ นี่ต้นกุหลาบ นี่มีปุ๋ยกุหลาบขายด้วยทุกคน กุหลาบสวยๆทั้งนั้นเลย กุหลาบน่ารักมาก นี่เห็นไหมให้ดูแบบของจิจิระโรส เนสซรี่นะฮะ กุหลาบกุหลาบ เฮ้ย ไปดี โอ้ มาทางนี้มาทางนี้ ต้น clover clover อ่า อุ้ยบัว บัว เป็นแบบ หลายหลากหลายสายพันธุ์ อืม บัวบัวสีดอกหอม นี่มันจะมีแบบบัวสีแบบนี้แล้วก็บัว สีอันนี้ สวยงาม อยากได้แบบไหนก็ลองแวะมานะฮะ <laughs> ส้มซ่า หุยมะนาวแป้นบ้านแถว นี่เยอะเลย หรือว่ามีแบบกระถางกระถางขายต้นไม้เอ้ยกระถางปลูกต้นไม้ก็มีนะ อ๋อ คือเขาแบบเนื่องจากว่าเขามีหลายโซนมากนะครับในงานนี้เนี่ย โซนเอ่อครั้งนี้ต้นไม้ก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าถ้าแบบที่เยอะๆเลยอ่ะ ก็อาจจะต้องนุ่นทางการจัดงานแบบ ช่วงต้นปีปะ มันจะมีแบบต้นไม้ อืม น่ารักจัง นี่ตรงนี้ก็คือมีร้านกาแฟอีกแล้วเห็นนะทุกโซนเขาจะมีร้านกาแฟอยู่เนี่ย ก็คือถ้าเรากินกาแฟเยอะๆเราก็จะไม่นอนนะปะเรากินไปแล้วแก้วหนึ่งตอนตรงนู้นนะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร เป็นป่าเป็นเขา เฮ้ยมีแบบ หลากหลาย ดอกเข็ม โอ้ ดอกไม้อ๋อเขาจะมีแบบเอาดอกไม้ดอกอะไรต่างๆมาวางไว้แล้วก็มีปลามีป้ายบอกข้อมูลอยู่นะเนี่ยเห็นไหม นี่บรรยากาศแบบ เป็นสวนป่านะ นี่อันนี้ก็โซนนี้ก็เป็นของขายเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวลองเดินดูสวนป่าดิ สวนป่าสวนป่า เฮ้ยเอ้ยนี่โซนนี้แบบถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย มานั่งถ่ายรูปในสวนป่าเฮ้ยเขาทำแบบสวยเนาะ <laughs> เหมือนเป็นสวนป่าจริงเลยอะ อันนี้คืออยู่ในฮอลล์แบบ ศูนย์ประชุมนะ อันนี้เมื่อกี้เรานึกว่าเขาทุบอะไรเขาทุบดอกไม้เหมือนเขาทุบเอาเม็ดเอาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่ดังปังปังปังเนี่ย มันสวยมาก ดู คือแบบว่าคนเราเนาะสามารถสร้างสรรค์อะไรได้หมดอันนี้คือสร้างสรรค์เสร็จปุ๊บรื้อนะเพราะว่ามีงานถึงวันที่สองพฤศจิกายนเท่านั้นเองนะไม่ได้มีแบบตลอดไม่ได้มียาวมากนะ ถึงสองพฤศจิกา มาถ่ายรูปได้มาแบบ ดูบรรยากาศได้นะฮะ เดี๋ยวเราเดินออกไปทางนู้นกัน โอ้ออกมาทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายต้นไม้นะฮะ ต้นไม้แล้วก็อาจจะพาแบบดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับเพราะว่าแบบ คือใครอยากได้ต้นไม้อะไรก็ต้องลองมาที่การจัดงานแล้วเนาะ เยอะแยะเลย คือพาดูบ่อยมากเลยอะงานบ้านและสวนแฟร์นี่คือเขาจัดแบบปีละประมาณสองครั้งปะสองครั้งหรือสามครั้งไม่รู้ แล้วก็พามาดูทุกครั้งเลย ซึ่งก็คือ เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมอะมันก็จะมีแบบต้นไม้ต้นอะไรเงี้ยขาย ก็เลยอาจจะแบบ พาดูเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆ ส่วนต้นไม้ สำหรับคนชอบก็ ลองมาเดิน มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ก็พาดูแบบแต่ละโซนว่าแบบว่ามีแต่ละโซนมีอะไรเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้พอ ไม่งั้นไม่งั้นคนเดินก็ มันไม่ได้เหนื่อยนะแต่มันมันมึนเพราะว่าคนเรามันเดินเยอะๆแล้วพูดประมาณสี่ห้าชั่วโมงพูดอยู่อย่างนั้นนะพูดแล้วก็เดินแล้วก็อะไรเงี้ยมันก็แบบมันจะมึนๆนิดหน่อย เฮ้ยกุหลาบสวยมากเลย เนี่ยกุหลาบกุหลาบแบบเนี้ย กุหลาบเนี้ยสวยมาก ดูด้านใน
ก็สนอยู่อะกุหลาบแต่หัวใจแต่ที่ใบมัน
โอ้สวยอะ
เหลืองๆเนี่ย
อันนี้ร้อยห้าสิบ เนี่ยตอนนั้นที่เราไปแบบซื้อจะซื้อไปปลูกที่บ้านนู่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 นเนาะ กุหลาบสวยมากเลยอะ มันจะมีบางบางพันธุ์อะที่แบบ หอมมากหอมแบบคือเดินยืนไกลๆก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบลอยมาเลยอะไรเงี้ย ตอนนั้นไปซื้อที่โคราชต้นละประมาณห้าร้อย แต่สวยอะสีชมพูนี่ก็สวยนะสีเหลืองด้านนู้นก็สวยอุ้ยด้านในอะ สีโอรสด้านในปุ๊บอ่าคนคนดูไม่เห็นนะแต่ว่าเราเห็นนะเห็นนู้นข้างหลังอะแต่ว่ากล้องมันแบบว่าอาจจะแบบ จับไม่ได้เนาะ อุ้ยสวยมากเลย กุหลาบ ดูใกล้ๆโอ้นี่ไง สวยมากเลย กุหลาบ นี่คือ โซนขายต้นไม้เยอะเหมือนกันนะทุกคน เห็นไหม เริ่มเริ่มเดินลัดละเริ่มไม่เริ่มไม่ไปตามซอกตามซอยเริ่มเดินลัดละเริ่มข้ามบ้างละ อันนี้อะไรอะบัวดินคลาสีอุ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยนี่ บัวดิน อุ้ยอันนี้ก็สวยเนี่ย เนี่ยหนึ่งร้อยบาท แคลแคลทองแคะสามสิบห้าบาทเองอะถ้ากระถางใหญ่หน่อยก็ร้อยหนึ่ง อุ้ยเขาเขาทำสวยจังเลยอะ <laughs> เขาเอาคือจริงๆอะ เขาก็เอาแบบต้นไม้ทั่วไปอะมามาปลูกมาปลูกแล้วก็ทำแบบแพ็กเกจ ใส่กระถางน่ารักน่ารักเงี้ยมันก็ดูแบบอุ้ยดูแบบน่าน่าปลูกน่าเอาไปตั้งเลยทั้งที่แบบว่าปกติแล้วถ้ามันอยู่ตามพื้นดินทั่วไปมันก็ไม่ได้สวยอะไรอย่างงี้นะแต่เขาเอามาทำให้มัน มูลค่ามันเพิ่มเนาะ ด้านนี้มาเลยนี่ หวายออกดอกทั้งปีแปดสิบบาทแคทเทริยาหนึ่งร้อยบาทชารีเบบี้หนึ่งร้อยบาท เนี่ยเวทแคทเอ้ยหวายแคทแปดสิบ มอคคาร่าสามร้อย สวยทั้งนั้นเลย ต้นไม้ดอกไม้ ด้านนี้ก็กุหลาบ อืม
การมีปมปมทัวร์
ตอนนี้มาโซนกล้วยนะฮะ ของกล้วยกล้วย นาคต้นเตี้ยหน่อละหนึ่งพัน โอ้ยนั่นมีแบบหอมจอมพลหน่อละห้าร้อยน้ำว้าดำนะฮะมีแบบหลายอย่าง งาช้าง งาช้างหน่อละสามร้อย อันนี้คือน้ำว้ายักษ์ด้วยบ้านเรามีอยู่น้ำว้ายักษ์อะ บ้านเราปลูก เทพนม ด่างฟลอริดา โอ้โหกล้วยเยอะมาก ใคร ชอบเรื่องกล้วยกล้วยเทพรส <laughs> นี่เอาเทพรสไปปลูกเลย หน่อละสองร้อย คือปลูก ปุ๊บ ลูกหนึ่งอิ่ม กินวันละสามลูก <laughs> ลูกมันใหญ่มากลูกมันใหญ่มากเลยนะ โอ้ยมือเราก็เท่าใบลานแล้วนะแต่กล้วยใหญ่กว่า มือใบลาน เออตายตายตายทางด้านนี้ก็แบบต้นไม้แก้วมหามงคลดอกหอมหายากนะฮะ นี่ สวยเต็มเลยดอกไม้ อันนี้ก็แบบว่าสวยงาม กุหลาบหิน
นั้นน่ะ
เฮ้ยกุหลาบหินสวยมากเลย
หายไปหมดแล้วดอกเด็กพวกเนี้ย ไม่มี
กุหลาบหิน ฝั่งด้านนี้เป็นเยอบิล่าเยอบิล่าแคระ น่ารักมาก หนอนนำโชคนี่หนอนนำโชคลูกชุบนะฮะปะการังใบเงิน คู่โชคสนหอมอะไรเงี้ย winterberry หน้าวัวแคระ <laughs> ทุกอย่างมันต้องมีแคระหมดเลยเนาะ สวยอะ ไหนมาดูทางนี้สิ โอ้ โอ้โหนี่ไง เอาไปกินแมลง <laughs> เอาไปกินแมลง
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าอันใหญ่
น่ารักดี อันนี้แบบว่าก็จะประมาณนี้แหละทุกคนโซนต้นไม้อ่ะ หมดแล้วประมาณนี้แหละ เดบิล่า นี่แบบโซนต้นไม้ เฮ้ยตรงนี้น่ารักมากเลยอะ ปะการังสายลุง หนอนเศรษฐี กุหลาบช็อกโกแลต นี่ เยอะแยะเลยอะ โซนนี้ก็เป็นโซนกิจกรรมแล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นแบบโซนอาหารนะครับมีโซนอาหารสองฝั่งนะ นี่
สำหรับใครที่รู้สึกว่าบอกบอกใครบอกว่าบอกได้เลยว่า
เดี๋ยวเราแบบเดินไปดูโซนอาหารฝั่งด้านนี้ว่าโซนอาหารฝั่งด้านนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ แล้วก็ <laughs> เดินกันเดินกันมาแบบนานมากแล้วนี่ตอนนี้คือเดินครบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะเดินมายาวขนาดนี้เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เป็นร้านกาแฟเหรอ อ๋อนี่ ร้านกาแฟกาแฟ ร้านน้ำผึ้ง ว้าว น้ำผึ้งเขามีแบบ น้ำผึ้งเขามีหลากหลายรสนะมีแบบหวานเจี๊ยบหวานจับหวานจุ๊บ <laughs> ไม่มันมีแบบหวานมีเปรี้ยวมีแบบหวานอมขมอะไรของเขาแบบเยอะมากเลยตอนนั้นแบบ ไป ชิม ได้ชิม นี่มีร้านน้ำกาแฟ มีชาไทยมีอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเยอะแยะมากมายเลยเห็นปะ กินดีอยู่ดี อ่า เนี่ยถ้าใครมาก็ลองแวะมาแบบเดินดูได้นะทันทีสมุนไพรบ่มน้ำผึ้งดอกไม้ป่านะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปเดินดูโซนของกินเป็นฟู้ดโซนนะครับเอ้าไม่ต้องไปเดินนะอยู่ตรงนี้เลยนี่ <laughs> อยู่ด้านหลังนี้เลย นะฮะ